สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะ มาชมกันแบบจะจะสดๆเลยนะคะ นี่ก็คือถังน้ำหมักนะคะ ซึ่งเป็นการหมักพวกเศษผักเศษอาหารเศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ ที่ต่ายได้พาทำเมื่อประมาณ สิบ วันก่อนหน้านี้นะ ใครยังไม่ได้ชมคลิปนะคะ ก็สามารถไปชมคลิปกันได้ค่ะ อ่าจากที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ เขาก็คือจะมีความเป็นไขนะคะ เป็นไขอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ต่ายจะเอาให้ดูสดๆเลยว่าของต่ายเองมีหนอนนี่ค่ะ กระดึบกระดึบอยู่นะคะนี่ค่ะหนอนไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนนี่ก็หนอนนะคะ มีหนอนก็ไม่เป็นไรค่ะ มีหนอนก็ใช้ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำการหมักไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งเดือน พอครบหนึ่งเดือนก็สามารถตักน้ำปุ๋ยหมักตัวนี้ไปผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ราดรดนะคะ เหตุที่มีหนอนนะคะ คือฝานี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่มันไม่ใช่พอดีเนาะ มันไม่ได้ใหญ่ เออ มันไม่มี มันไม่ได้มีขนาดพอดีกับตัว ตัวถังอะนะคะ พอมันใหญ่ปุ๊บ มันจะมีช่องว่างด้านข้างๆนะคะ พวกแมลงอะไรเนี่ยเข้าไปได้ พอเข้าไปได้เขาก็สามารถที่จะไปวางไข่ได้นะคะ มีพวกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามารบกวนได้นะ ซึ่งตรงนี้ต่ายไม่ได้ซีเรียสนะคะ ทุกคน การมีหนอนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้นะ มีหนอนก็ยังใช้ได้นะคะ แล้ววันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆมาเติมเศษอาหารมาให้ดูกันแบบจะๆเลยนะคะว่าพอเรามีเศษอาหารเนี่ยเราจะเติมไปยังไงนะคะ นี่ก็คือเป็นถังที่ต่ายเก็บเศษอาหารไว้นะคะ อ่า นี่ค่ะ เศษอาหาร แล้วตัวถังเนี่ยนะคะเขาก็จะมีตัวกรอง นี่คือจะให้ดูยังไงดีเนาะเนี่ยค่ะ ด้านล่างเขานะคะ ก็จะเป็นรูตาข่ายแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอต่ายเทเศษอาหารอะไรลงไปนะคะ ต่ายก็เทด้านบนตรงนี้เลยเขาก็จะกรองน้ำออกนะคะ เห็นไหมว่าส่วนน้ำมันก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ น้ำที่เราไม่ใช้ เพราะฉะนั้นพวกกากเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนค่ะ เราก็เอากากเราเนี่ยมาเทลงไป กากที่เหลือๆจากในครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาก เอ่อ เศษผัก เศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ เราก็เอามาเคาะเทแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะทุกคนนะคะ เคาะเทแบบนี้แม้กระทั่งกระดูกยังใส่ได้เลยนะ เนี่ยค่ะ กระดูกนะคะ มีแคลเซียมใส่ไปได้นะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ต่ายจะทำให้ดูเนาะ วันนี้ต่ายมีเปลือกไข่ค่ะ มีเปลือกไข่ด้วยนะคะ กระดูกใส่ได้ เปลือกไข่ก็ใส่ได้ค่ะทุกคน นี่เลย อ่า เดี๋ยวต่ายขออนุญาตขยำเปลือกไข่สักแป๊บหนึ่งอ่า พอดีมือเดียวนะคะ เลยไม่ค่อยถนัดเนาะ อีกมือนึงต่ายถือกล้องไว้นะคะ ก็เลยทำงานได้มือเดียว อ่า นี่ค่ะ ก็ใส่เปลือกไข่เข้าไป พอใส่เปลือกไข่เข้าไปแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มันมีเปลือกไข่กองอยู่ตรงนี้นิดนึง อ่าเมื่อใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ทำการคนค่ะ นี่เท่านี้เองค่ะ ก็คือเติมเศษอาหารลงไปเพิ่มได้ตลอดเลยนะ นี่มีเศษอาหารเล็กๆน้อยๆก็เติมลงไปแบบนี้ค่ะ ยังไม่ได้เยอะมากนะคะ พอเราเติมเศษอาหารไปเรื่อยๆจนรู้สึกจนจนเรารู้สึกว่าเริ่มแน่นแล้ว เราก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไป พอเราเติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปก็อย่าลืมเติมน้ำตาลไปเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งน้ำตาลที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำตาลแบบที่ไม่ขัดสีนะคะ เป็นน้ำตาลที่ไม่ใช่สีขาวอะเนาะแต่อาจจะอธิบายไม่ถูกหรือว่าอาจจะเรียกไม่ถูกนะคะ คือน้ำตาลที่เขาไม่ฟอกสีนั่นเองเนาะเติมตัวนั้นลงไปนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ในถังหมักเนี่ยมีหนอนเหมือนของต่ายนะคะ ก็สามารถเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปได้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดหนอนแล้วก็ลดกลิ่นด้วยค่ะ ทุกคนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ได้ช่วยลดหนอนอย่างเดียวนะ ยังช่วยลดกลิ่นด้วยค่ะ ใครกังวลว่าบ้านอยู่ใกล้กันกับเพื่อนบ้าน บ้านติดกันกับเพื่อนบ้าน เดี๋ยวกลิ่นรบกวนเกรงใจคนข้างบ้านนะคะ เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปได้เลยค่ะ ช่วยได้นะคะทุกคนอ่าวันนี้ก็สั้นๆนะคะ แต่มาอัปเดตให้ดูเนาะว่าเราสามารถเติมเศษผักเศษอาหารลงไปได้ทันทีแบบนี้เลย แล้วก็เอ่อใครที่อยากจะทำนะคะ ก็ลองทำตามดูนะ คลิปนี้ต่ายอัปเดตไว้เมื่อประมาณ สิบ วันก่อนนะคะ สามารถไปย้อนชมได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ